ค่ะการงาน สิบสอง ปีนะคะเอ่อเพื่อเป็นการสืบสานการพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืนนะคะสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงก็มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานเพื่อที่จะนำผลการดำเนินงานในรอบ สิบสอง ปีที่ผ่านมานะคะมาเผยแพร่ผลถึงความสำเร็จนะคะรวมถึงการถอดบทเรียนนะคะที่เราจะต้องดำเนินการพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงต่อไปค่ะ ในโอกาสนี้นะคะองค์ความรู้ที่เรานำมาใช้ในการพัฒนาพื้นที่สูงคือเป็นองค์ความรู้ของโครงการหลวงนะคะซึ่งวัตถุประสงค์หลักก็คือต้องการที่จะให้ชุมชนบนพื้นที่สูงเนี่ยอยู่ดีมีสุขนะคะภายใต้หลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็นำองค์ความรู้ของงานวิจัยและงานพัฒนามาใช้ในการแก้ปัญหาในแต่ละพื้นที่นะคะ ตลอดจนตอนนี้เนี่ยนะคะพื้นที่ที่เราได้รับนะได้รับความสำเร็จเนี่ยนะคะเกษตรกรสามารถสร้างเกษตรกรผู้นำนะคะซึ่งจะเป็นตัวแทนของทางสถาบันเนี่ยนะคะเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ประสบความสำเร็จเนี่ยไปสู่ชุมชนในพื้นที่อื่นๆได้ได้อีกด้วยค่ะ ทั้งนี้เนี่ยเราจะดูแลครบทั้งสามมิตินะคะทั้งดูแลในด้านของเศรษฐกิจสังคมและก็สิ่งแวดล้อมทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะคะเราส่งเสริมอาชีพโดยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเกษตรกรบนพื้นที่สูงเนี่ยนะคะจากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวเนี่ยมาปลูกปลูกพืชเศรษฐกิจซึ่งสามารถสร้างรายได้ได้ดีกว่านะคะเราโดยใช้พื้นที่น้อยกว่าและก็สามารถคืนพื้นที่ที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยกลับคืนสู่ผืนป่าคือเอ่อส่งเสริมในเรื่องของการปลูกพืชยืนต้นเพื่อเป็นการทดแทนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอีกทางหนึ่งค่ะ สำหรับในเรื่องสังคมนะคะเราก็ดูแลในเรื่องคุณภาพชีวิต ปรับเปลี่ยนการใช้สารเคมีนะคะมาใช้เป็นพืชปลูกสารปลอดสารเคมีนะคะใช้ทางด้านชีวพันธุ์เข้ามาแทนการใช้สารเคมีเพื่อว่าในการตรวจสารเคมีที่พบในในเกษตรกรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่เราขึ้นไปวิเคราะห์เนี่ยยังพบสารเคมีตกค้างในเกษตรกรอยู่เพราะฉะนั้นเราก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องปรับปรับเปลี่ยนการปลูกนะคะการปลูกพืชโดยลดการใช้สารเคมีควบคู่ไปด้วยและนอกจากนั้นก็คือในเรื่องของการคืนผืนป่านะดูแลสิ่งแวดล้อมเพราะว่าพื้นที่ที่เราดำเนินการเนี่ยส่วนใหญ่เป็นพื้นที่อนุรักษ์นะเพราะฉะนั้นการกำหนดขอบเขตของการทำกินแล้วก็การคืนพื้นที่ป่าเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องรักษาต้นน้ำไว้รักษาระบบนิเวศไว้ค่ะในพื้นที่ต้นน้ำค่ะ